สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเข้าไปชมกันหรือยัง ในแฟนด้อมพันธุ์แท้ ลูกชายไรอันกาจบัณฑิตนะครับ จากผู้เข้าแข่งขันทั้ง ห้า คน เหลือเพียงหนึ่งเดียว ที่รู้ลึกรู้จริง เพียงหนึ่งเดียวนะครับ และแฟนด้อมตัวจริงของไรอันก็ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ ในการเปิดตัวของลูกชายไรอันที่มาในบทเพลงรวยๆ ปังๆนะครับ และสิ่งที่สำคัญก็คือสร้างความสุข ความสนุกให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับ ได้อย่างดีเยี่ยมมากเลยทีเดียวนะครับ และ เอฟ ซี ไรอันแฟนด้อมไรอันก็ไม่ธรรมดา ผลัดกันตอบคำถามจากพิธีกรคุณกัน กว่าจะได้ตัวผู้ผ่านเข้ารอบ และได้แชมป์ในรายการได้สร้างเสียงหัวเราะและความสุขให้กับผู้เข้าชมในรายการ และรับชมอยู่ทางบ้านมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม มีทั้งรอยยิ้ม ความน่ารักของแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ และท้ายที่สุดก็มีเพียงหนึ่งเดียวที่เป็นแฟนตัวจริงของลูกชายไรอัน นั่นก็คือแม่กุล กุลวดี แฟนด้อมตัวจริงของลูกชายแห่งชาติไรอันกาจบัณฑิตนะครับ และนี่ก็คือสุดยอดตำแหน่งแฟนพันธุ์แท้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณผู้ชมก็ยังย้อนเข้าไปชมได้ในรายการแฟนพันธุ์แท้ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ได้เลยนะครับ และมาปิดท้ายกับข่าวล่าสุดในวันนี้จากการอัปเดตคิวงานในวันนี้นะครับ ของไรอันกาจบัณฑิต ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ศาลาประชาคม หมู่ แปด ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ และงานนี้ เอฟ ซี แฟนคลับของไรอันกาจบัณฑิต จะได้ชมฟรีคอนเสิร์ตอีกด้วยนะครับ และอย่าลืมตามไปให้กำลังใจลูกชายไรอัน เริ่มในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตามไปให้กำลังใจลูกชายไรอันกันเยอะๆด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่สดตรงทุกวัน ติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สวัสดีครับ